โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เป็นปลาช่อนเล็กนะครับผม ตีเข้าช่องนะครับออกมากัดจนได้ครับ ไซส์ไม่โตครับตัวนี้ ไป เกือบหลุดครับ นั่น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  โชว์ก่อนครับโชว์ก่อนโชว์ตัวก่อน ก็มาดิ้นหลุดเอาข้างหน้าพอดีนะครับกับปลาช่อนนะครับผม ตัวอ้วนด้วยครับ กับสายแก้คันนะครับ สีขาวครับ ก็เมื่อสักครู่มันเข้าตะขอเดียวนะครับผม ก็เลยดิ้นหลุด คว้าไว้ได้ครับ ก็เอาไปทำอาหารนะครับตัวนี้อ้วนด้วย สุดยอดมากสายแก้คัน